แนะนำวิธีการ ถอดสาย PE ไม่ให้ม้วน ไม่ให้พันกันนะครับ แล้วก็ไม่ให้สายพับ เทคนิคเรา ก็จะเอา ตัวนี้ออกก่อน ก็จะม้วนยางตัวนี้เพราะเราจะได้ใช้ตัวนี้นะครับ เราแกะแบบนี้ครับเราก็จะได้ใช้งาน ระวังตัวนี้อยู่ ตัวนี้ครับ สายยางก็มีประโยชน์ครับ ตอนนี้เราจะใช้ประโยชน์เราจะมาดูกันครับ ประมาณนี้ แล้วมาตามมาเราก็จะมาใส่กระเป๋านี้ก่อน นี่ครับ ต่อไปเราก็จะนำ เป็นเทคนิคการ มันมีปลายท่อด้านนอกกับด้านในครับเราจะใช้ด้านในครับ เราจะใช้ตัวนี้ครับ มา วันนี้เป็นท่อ PE ครับขนาด20 เมตรครับความยาวอยู่ที่200 เมตรครับประมาณ ปลายด้านในแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็เดินไปเลย ไปเรื่อย
เมื่อกี้รถเลย ไม่มันก็ใส่เรียนเลย
เคล็ดลับก็คือเวลาเราดึงสายไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะม้วนนะครับท่อมันก็จะบิดเกลียว ตัวนี้ก็จะ ม้วนเข้าเป็นเกลียวแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ท่อเราไม่ บิดนะครับ เป็นเทคนิคการ ดึงท่อ PE แบบง่ายๆนะครับ แล้วเราดึงเดี๋ยวรอบหมดแล้ว
ปิดเลยนะ
มาตอนนี้ก่อนให้มันเห็นตอนถอดสายออกก่อน ถอดสายออก เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ง่ายไหม ยอด